Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทย Force of Will และบริษัท Kid and Kids จำกัด สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอาไว้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยครับผมกับการรีวิวการ์ดเกม Force of Will นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการ์ดเกมตัวที่ได้รับความนิยมในไทยในช่วงนี้อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็สามารถหาซื้อไปเล่นกันได้โดยวันนี้ก็ผมพี่ชินก็จะมาทำการอธิบายแนวทางการเล่นนะครับผมกฎเกณฑ์ต่างๆต่อจากคลิปที่แล้วอีกเช่นเคยโดยในคลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ spell ต่างๆนั่นเอง รวมทั้งการ์ด Addition ด้วยนั่นเองครับผมว่ามันใช้ยังไงมันมีกี่ประเภทอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเลยครับผมการ์ด spell นั้นจะแบ่งหลักๆเป็นสามแบบมันจะมี spell chant spell อ่า instant นะครับผมกับ spell standby ขอแยกแยกสั้นๆสามแบบแล้วกัน ก็ปกติถ้าเกิดเป็นการ์ด spell ให้นึกถึงการ์ดเวทใน yugi ก็ได้ครับถ้าเกิดเป็นการ์ดเวทปกติเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ในจังหวะที่ไม่เกิดการโจมตีกันเกิดขึ้นจริงไหมเราต้องใช้เฉพาะใน turn เราด้วยดังนั้นถ้าเกิดเป็นข้างล่างเขียนว่า spell chant ธรรมดาก็คือจะต้องใช้ใน main phase เท่านั้น ไม่ใช่บอกว่าโจมตีอยู่แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับผมห้ามใช้ในจังหวะการโจมตีเด็ดขาดนั่นก็จะเป็นเรื่องของ spell chant ไปแต่ถ้าเกิดเป็นการ์ด spell ประเภท spell chant instant อ่า แบบนี้คือใช้ได้ทุกเมื่อ ตลอดเวลาแม้แต่วันมามาเอ้ยแม้แต่ใน turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมต่อให้เป็น turn ฝ่ายตรงข้ามเราก็ใช้งานมันได้นะครับดังนั้นก็จะคล้ายๆกับเวทความเร็วสูงหรือการกับดักผสมกันนั่นเองอ่าถ้าเกิดอ้างอิงจากยูกิโอนะแต่แน่นอนว่าการใช้งานจะไม่ต้องมีค่า cost ไว้พอใช้ด้วยสมมุติว่าเนี่ย การ์ดใบเนี่ยมันเป็น spell chant instant ก็คือใช้สามารถ turn ฝ่ายตรงข้ามได้สมมุติพี่ชินจะใช้พี่ชินจะเป็นต้องเหลือ Magic Stone อ่า Recovery ไว้ก่อนนะครับผมสมมุติว่าพี่ชินใช้หมดเลยอย่างเงี้ย พอใช้หมดปุ๊บถามว่าจะใช้ใบนี้ใน turn ฝั่งตรงข้ามได้ไหมก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีค่า cost ให้จ่ายดังนั้นก็อาจจะต้องแบบแอบเหลือไว้นิดนึงแอบเหลือไว้นิดนึงแล้วก็พอฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาหรืออะไรมาพี่ชินก็ใช้เพื่อจะได้ตอบโต้นั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องของ spell ประเภทอ่า instant นั่นเองเรื่องความสามารถเนี่ยเดี๋ยวค่อยไว้ว่ากันเรื่องของคลิปรีวิวของทีละ deck ดีกว่าเพราะบอกตามตรงว่าถ้าเกิดไม่อ่านเอฟเฟกให้ดูอาจจะงงก็ได้นะครับผมอันนี้คืออธิบายสั้นๆให้ฟังว่านะถ้าเกิดเป็น spell ธรรมดาเนี่ยใช้เฉพาะใน turn เราพอดีไอ้ starter ท่าน้ำเนี่ยมันไม่มี spell ธรรมดาให้ดูนะครับผมก็มันก็เป็นการ์ดเวททั่วไปอย่างเช่นแปะแปะแล้วเปิดพลังอย่างเงี้ยหรือว่าคอยเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น spell chant พวก instant พวกเนี้ยก็จะเป็นแนวแนวขัดฝ่ายตรงข้ามอย่างเอฟเฟกต์ใบนี้ก็คือสามารถดีด Resonator ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบขึ้นมือได้นั่นเองครับผมก็ไม่ใช่ไปดีดอย่างนี้นะเล็ง Resonator ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนะครับผมหรือจะของเราก็ได้นะแล้วก็เอาขึ้นมือเจ้าของนั่นเองก็เหมือนกับดีดดีดขึ้นมือไปทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียเวลาในการลงใหม่นั่นเองก็คล้ายๆกับอุปกรณ์ดีดตัวของ yugi อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน spell chant instant นั่นเองย้ำอีกทีนะครับผมว่า spell chant ธรรมดาใช้เฉพาะใน turn เราช่วง main phase เท่านั้น spell chant instant ใช้ในตอนไหนก็ได้เอาไว้คอยขัดขวางขัดขวางฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับผมส่วน spell chant อีกแบบหนึ่ง มันจะเป็น spell chant ประเภทว่า spell อ่า spell chant standby standby ก็คือจะต้องมีการวางไว้ที่ standby area ตรงนี้นั่นเองครับผมอยู่ช่องนี้เลยในการทำงานเป็นดังนี้ครับก่อนอื่นใบนี้ต้องอยู่บนมือก่อนจริงไหมจะใช้งานทุกอย่างต้องอยู่บนมืออยู่แล้วอยากจะเอาสั่งใช้งานใบนี้อยู่ๆมันใช้เลยไม่ได้นะครับผมมันจะต้องถูกนำไปเซตไว้ในช่องนี้ก่อนคำถามคือมันจะเหมือนการ์ดกับดักอารมณ์ประมาณการ์ดดักยูกิโอคำถามก็คือมันจะลงไปเซตยังไงลงไปอยู่ๆวางแปะได้เลยหรือเปล่าไม่ได้มันต้องมีค่า cost คุณจะต้องจ่ายสองวิวอะไรก็ได้ในการนำการ์ดใบนี้ไปคว่ำไว้ที่ standby area ครับผมอ่ะสมมติเหตุการณ์นี้มันดีนะมันเอาไว้ขัดขวางฝ่ายตรงข้ามเวลาฝ่ายตรงข้ามจะเรียก Resonator มานี่เป่ากลับเข้า deck ไปเลยอะไรว่าไปดังนั้นใบนี้ต้องใช้จะใช้ปุ๊บก่อนอื่นต้องทำการจ่ายค่า cost สองวิวก่อนนะครับผมตะแคงไว้แล้วก็เซตใบนี้ไว้ที่ stand area ฝ่ายตรงข้ามก็จะอ่ะเราเซตไว้แล้วนะจ่ายค่า cost ถูกต้องฝ่ายตรงข้ามก็โอเคแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีสิทธิ์มาขอดูนะครับผมขอดูไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะแต่เราคือดูได้เสมอนะครับผมจากนั้นเมื่อใดก็ตามที่เงื่อนไขการทำงานของการ์ดใบนี้มันถูกต้องอย่างเช่นการ์ดใบนี้เงื่อนไขก็คือ when a resonator summon ก็คือเมื่อมีการเรียก resonator เข้ามานั่นเองครับผมเมื่อมีการเรียกมันเข้ามาดังนั้นเมื่อมีการเรียกเข้ามาปุ๊บใบนี้ก็จะสามารถทำงานได้แล้วก็ทำงานและเอฟเฟกต์จะเกิดอะไรขึ้นก่อนแล้วแต่ผลที่มันเกิดขึ้นนั่นเองมันจะเป็นคล้ายๆอารมณ์การกับดักนั่นเองครับผมแต่แน่นอนว่าในในการใช้ในการจะบอกมันเนี่ยจะคุณจะต้องมีสองวิวอะไรก็ได้ในการเป็นค่า cost ในการใช้และไม่ใช่แค่นั้นพอมันสั่งใช้งานได้ปุ๊บคือมันตรงเงื่อนไขปุ๊บพอเปิดออกมามันจะมีค่า cost จริงไหมครับตรงนี้คุณต้องมีค่า cost พอดีอีกแต่ค่า cost ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นค่า cost ที่มัน recovery อยู่อ่ะทำให้ดูแล้วกันสมมุติว่าใบนี้อยู่บนมือใช่ไหมครับพี่ชินก็ จะจะเอาใบเนี้ยไปไว้ที่ stand area ก็จ่ายค่า cost สอง will ก่อนแล้วก็วางไว้ จากนั้นเอเหลืออีก สอง อันทำอะไรดีอ่ะสมมติสั่งใช้งานเรียก Resonator ขำๆมาสักตัวหนึ่งละกันอ่ะอะไรก็ได้ดิอ่ะสมมุติเรียก เรียกเรียกอ่ะตัวนี้ค่า cost เรียกตัวนี้มาละกัน สมมุตินะ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าค่า cost ของพี่ชินก็หมดแล้ว พี่ชินไม่มีค่าวิวเหลือแล้วใช่ไหมครับ มัน rest สี่แล้วนั่นเองอ่านี่เก็บไว้ก่อนอันนี้ไม่เกี่ยว จากนั้นพอฝ่ายตรงข้าม เล่น มันเกิดจังหวะที่สามารถสั่งใช้งาน Spell Chant Standby ได้ พี่ชินก็สั่งใช้งานเลยป้าบ คราวนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่ามันจะสั่งใช้งานได้ไหม ซึ่งมันสั่งใช้งานได้ เพราะว่าค่า cost ของมันก็คือต้องมีน้ำหนึ่งกับอะไรก็ได้อีกหนึ่ง ซึ่งพี่ชินมี นะครับผม มันจะไม่เหมือนละไอไอ Spell Chant Standby เนี่ย ตอนเรียกใช้งานขอแค่มีค่า cost ตรงกับมันก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสภาพ Recovery นะครับผม อยู่ในสภาพ Rest ก็ได้ ขอแค่มันเหมือนกันก็พอ มีครบ แค่นี้เราก็สั่งใช้งานมันได้แล้วนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมาก คือขอแค่เซตได้ปุ๊บแค่เนี้ยที่เหลือแทบจะไม่ต้องดูแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าส่วนมากเรามักจะมีพอกันอยู่แล้วนั่นเอง แต่โอเค ถ้าเกิดมันไม่พอ มันก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยก็คือจะต้องดูของจังหวะเวลาด้วยนั่นเอง เกมนี้อย่างที่บอกเขามันคิดกันเยอะมาก นี่ก็จะเป็นเรื่องของอ่า Spell Chant Standby นั่นเอง ก็อย่างที่บอกก็คือมันคล้ายๆอารมณ์การ์ดกับดัก ส่วนอ่า Spell Chant Instant ก็คล้ายๆกับเวทความเร็วสูงผสมการ์ดกับดักอะไรแบบนี้นั่นเองครับผมสามารถสั่งใช้งานได้ ก็จะมีเรียกว่าจะจะมีข้อแตกต่างกันตรงที่ว่า Spell Chant Instant เนี่ยตอนใช้เราต้องมีค่าวิวให้เพียงพอ แต่ Spell Chant Standby เนี่ยตอนจะเซตมันคือต้องจ่ายวิวสองแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่จำเป็นพอจะใช้งานปุ๊บ มันไม่จำเป็นต้องใช้ค่าวิวที่มัน Recovery อยู่แล้ว rest ไปเลยใช้ได้เหมือนกันคือเหมือนกับ ขอแค่ดูว่ามันมีครบเหมือนมีเหมือนกันอะก็คือใช้ได้แล้วประมาณนี้ สั่งใช้งานง่ายมากครับผมแล้วก็รุนแรงมากด้วยเพราะเหมือนอารมณ์การ์ดกับดักนั่นเอง นี่ก็จะเป็นงานการใช้งานของ Spell Chant ทั่วๆหลาย ๆ แบบนั่นเองครับผม คราวนี้ก็จะมีการ์ดอีกประเภทหนึงคือการ์ดประเภท Addition หรือก็คือการ์ดสวมใส่ก็ได้ มันจะมี Addition สอง แบบคือแปะ Resonator กับแปะ Field นั่นเอง แต่พอดีใน Starter Set นี้เนี่ยมันไม่มี Addition Field ให้นะครับผม รู้สึกว่าจะไม่มีให้ พอไม่มีให้ปุ๊บก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้พอเวลาเจอรีวิวคลิปอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวเกิดพี่ชินเจอเนี่ยพี่ชินจะมาแปะให้ดูแล้วกันว่าทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็อธิบายในคลิปนั้นไปเลย พอดีในนี้เนี่ยไม่มีไม่มีเลยมีแต่ Starter น้ำมันมีแต่ Standby นะครับผมแล้วก็มี Addition Resonator เท่านั้นมันไม่มีแปะไม่มีแปะ field นั่นเอง ดังนั้นเรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่า การใช้งานการ Addition นั้นก็เหมือนกับการใช้เวททั่วๆไปนั่นคือจะต้องมีค่า cost พอจ่ายนั่นเองครับผม อันนี้มันใช้ น้ำหนึ่งอันนะพี่ชินจะใช้ใบนี้จากบนมือก็ทำการ rest น้ำหนึ่งใบ แล้วก็เลือกแปะให้ Resonator นั่นเอง แค่นี้ความสามารถต่างๆที่ ได้ก็จะส่งผลถึง Resonator เราแล้ว อย่างเช่นใบนี้ก็จะทำให้ Resonator ที่แปะได้รับความสามารถ flying ก็คือมันบินได้นั่นเองครับผมอ่าไอ้ flying คืออะไรนั่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังละกัน แต่ถ้าเกิดใครเล่น Magic มาเนี่ยก็จะน่าจะเข้าใจดีว่ามันเป็น Resonator ที่บินอยู่นะครับผม ก็จะต้องบล็อกด้วย flying เหมือนกันเท่านั้นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวไว้ว่ากันต่อคลิปหน้าละกัน เพราะว่าเกมนี้ขอบอกตรงว่ารายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับผมอ่ะแต่นี่ก็คือเรื่องของการใช้งาน spell และก็การ์ด addition นั่นเองนะครับผม พอดีในชุดนี้มันไม่มี spell chant ธรรมดาให้ดู ก็จะมีให้ดูแค่ spell chant standby กับ instant เท่านั้นเอง ไม่อยากแกะทีเดียวหลายๆกล่องเนี่ยมันปนกันนะจ๊ะ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานดังนี้นั่นเองครับผม แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของลำดับการใช้งานนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเป็นในเกมนี้มันจะเรียกว่า Chant System นะครับผมเออแต่ถ้าเกิดเป็นยูกิโอมันก็คือพวกอ่า chain นั่นเอง การ chain แต่ถ้าเกิดเป็น summoner คือการ interfere step อะไรพวกนี้ มันคือเรื่องของลำดับการใช้งานครับ มันจะมีกรณีที่ว่าฝ่ายตรงข้ามใช้งานอันนี้ แล้วเราก็ใช้อันนี้ ฝ่ายตรงข้ามก็ใช้อันนี้อีก ใช้สวนกันไปสวนกันมา อะไรจะเกิดขึ้น เกมนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับ Battle Spirit ตรงที่ว่า Battle Spirit นี่คือใช้ปุ๊บผลออกเลย ไม่มีการ chain ใดๆใช่ไหมครับ ไม่มีไม่มีเกิดก่อนเกิดหลังไม่มีใช้ปุ๊บออกผลทันที แต่ถ้าเกิดเป็นเกมนี้นะครับผม จะต้องมีเรื่องของลำดับก่อนหลัง ใครใช้ทีหลังอันนั้นเกิดก่อน เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่ามีการใช้งานอันนี้นี่ก็ chant spell chant อ่าอ่าอย่างอ่าอย่างนี้แล้วกันอ่ะสมมติ สมมติมีการใช้งานกันเกิดขึ้นอ่าสมมุติว่าพี่ชินทำการแปะ addition ใบนี้นะครับผม แล้วฝ่ายตรงข้ามบอกเดี๋ยวขอใช้ด้วยอ่าหลังจากแปะใบนี้ไปแล้วฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดอ่าใช้การ์ดเวทใบนี้มา พี่ชินบอกใจเย็นใช้บ้าง แล้วก็ใช้อันนี้อีกอ่าใช้อันนี้อีกอ่าใช้สลับกันไปนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะต้องจำลำดับ อันนี้คือลำดับที่หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องไหมครับ พี่ชินใช้อันนี้ก่อนฝ่ายตรงข้ามใช้อันนี้อ่าพี่ชินก็เลยใช้อันนี้ตาม มันจะเป็นเรื่องของ chain system ใครใช้ที่หลังสุด ให้อันนั้นเกิดผลก่อน ดังนั้นพอใช้ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อันนี้ก็จะเกิดหลังจากไม่มีใครเช็คกันแล้วไม่มีใครใช้เพิ่มแล้วอ่ะจบแล้วนะ จากนั้นโอเค อันนี้ก็จะเกิดก่อน พอนี้เกิดผลเรียบร้อยแล้วก็ออกไป จากนั้นอันนี้เกิดผลตาม อันนี้เกิดผลแล้วก็ออกไป แล้วก็อันนี้เกิดผลตามอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผมก็จะเป็นการ chase ไปเรื่อยๆ แล้วบางทีเนี่ยมันจะมีเรื่องของการขัดขวาง อย่างเช่นมีการ์ดพี่ชินบอกพี่ชินใช้การ์ดใบนี้ฝ่ายตรงข้ามใช้ spell ใบหนึ่งที่บอกว่ามัน cancel การทำงานของการ์ดใบนี้นะใบนี้ก็จะทำใบนี้ก็จะทำงานไม่ได้ นั่นเองก็จะมีเรื่องของการขัดขวางไปอีกครับผม ก็เหมือนกับการใช้เวทสู้กันไปสู้กันมานั่นเอง อาจจะใช้ใบนี้ใช้ใบนี้สวนเพื่อไอ้ใบนี้ไม่เกิดอะไรก็ว่าไป มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า The Chase System นั่นเองครับผม เนื้อหาหลักๆก็จะประมาณนี้นั่นเอง คือใครใช้ที่หลัง อันนั้นก็จะเกิดก่อน ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะมีเกี่ยวข้องกับการเพิ่มพลังในการต่อสู้ด้วยนั่นเอง สมมุติว่าพี่ชินเอาตัวนี้ตีไปฝ่ายตรงข้ามบล็อก พี่ชินก็ปั๊มพลังฝ่ายตรงข้ามก็ปั๊มพลังอีก ปั๊มพลังกันไปกันมา ถามว่าหรือไม่ก็มีการใช้อันนู้นขัดอันนี้ขัด สุดท้ายก็ต้องมาดูว่าใครใช้ที่หลังสุด อันนั้นก็จะเกิดก่อนนั่นเอง ซึ่งต้องคิดแล้ว เอ๊ะทำไงดีวะ ถ้าเกิดเราใช้อันนี้นะ ฝั่งตรงข้ามใช้อันนี้มาเราต้องใช้อันนี้ที่หลังดีไหมโอ้โหคิดกันสนุกสนานแน่นอนครับผมดังนั้นเนี่ยเกมนี้ต้องมองข้ามช็อตนะครับผมมองข้ามช็อตไปเลยก็อย่าไปกินอย่าไปกินแค่หนึ่งหรือสองช็อตนะครับผมกินทีเดียวสิบช็อตไปเลยหรือเอาทั้งขวดมาดื่มไม่ใช่โอ้ยคนละเรื่องแล้วนะครับผมหลายๆคนถ้าเกิดสงสัยว่าช็อตนั้นคืออะไรเนี่ย พี่ชินคงคงขอช็อตช็อตกาแฟเออมันคือช็อตกาแฟเกือบแล้วพี่ชินเกือบเกือบหาข้อหาข้อแก้ต่างไม่ได้แล้วนะครับผมเกือบจะไปเป็นช็อตอย่างอื่นละอ่ะประมาณนี้ก่อนละกัน นี่ก็คือเรื่องของการใช้ระบบ share system นั่นเองครับผมใครใช้ที่หลังอันนั้นเกิดก่อนแต่จริงๆมันก็เหมือนกับยูกิโอนะเหมือนกับ chain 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 ไปเรื่อยๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเพราะว่าไม่อยากจะอธิบายหลายๆอย่างในคลิปเดียวเดี๋ยวพี่ชินตั้งหัวข้อไม่ถูกนั่นเองครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมีเรื่องของ step ต่างๆมาให้ดูกันต่อแน่นอนแต่สำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย